วันนี้อากาศหนาวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกล้วยเบรกแตกกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องหากล้วยที่สุกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเอาสุกงอมมากนะคะ เอาสุกห่าม นะคะ ห่ามๆนิดนึงนะคะ ที่กำลังกินแบบอร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาฝานเป็นชิ้นบางๆนะคะ
ยังไม่ทันได้ทำอะไร
โดยใช้มีดปอกผลไม้นี่แหละค่ะ ฝานเป็นชิ้นบางๆนะคะ อย่าหนามาก เพราะถ้าเกิดว่าหนามากเนี่ย กว่าน้องจะสุกนะคะ อาจจะช้า นะคะ เราก็ฝานไปเรื่อยๆค่ะ ตามปริมาณที่เราพอจะทานอิ่มนะคะ
อุ๊ย
แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนกลัวมือจะเลอะนะคะ
บังแล้วเหรอ
ก็สามารถใส่ถุงมือยางนะคะ ทำอาหารไปด้วยเลย นะคะ แล้วแต่ถนัดของแต่ละคนนะคะ เราก็เลือกได้ว่าเราจะต้องการให้มือเลอะมากหรือว่าเลอะน้อย หรือว่า เอ่อ จะไม่ให้เลอะเลยก็ได้นะคะ แต่โดยตรงนี้ออยลองทำเป็นแบบสวมถุงมือแล้วไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ จนสุดท้ายก็ต้องถอดถุงมือเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ออยก็ทำค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ ระหว่างที่เราฝานเสร็จแล้วค่ะ เราก็นะคะไปติดเตาไว้เลยนะคะ ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ โดยที่ไฟอ่ะเตาแก๊สเราอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ กลางถึงอ่อนเลย เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ นำน้องๆลงไปทอดได้เลย แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะทอดให้เสร็จเร็วก็ใส่น้ำมันเข้าไปเยอะๆได้เลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็รอค่ะ ให้น้องเหลืองๆสักนิดนึงก่อน ออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วเราก็จะคอยกลับด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ พยายามเอาทัพพีหรือว่าเอาตะแกรงนะคะ เอ่อ เขี่ยๆออก นะคะ ตีๆออกให้น้องไม่ให้ติดกันนะคะ เพราะว่างั้นเดี๋ยวจะสุกยาก เสร็จแล้วหน้าตาน้องก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ระวังหม้อกระทะอย่า อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวไหม้ค่ะ